เห็ดผึ้งหวานทุกคน เห็ดผึ้งหวานหนึ่งดอก เห็ดผึ้งหวานดอกแรกของปี ว้าว สวยมากเลย กรีง jag hittar kan Johan. Jag hittar kan Johan, กรีง โอ้โห ดีใจมากเลย ว้าย นิ่มแล้วอะ มีความนิ่มอะ ติดอะไร ผึ้งหวานดอกแรกแต่มีความนิ่มทุกคน เดี๋ยวนะคะ นิ่มขนาดนี้ไหวไหมเอ่ย พรุนหมดแล้ว พรุนหมดแล้ว เล็กขอตัดไปเลยนะคะ แล้วก็เอาเฉพาะดอกไป ขานี่โดนแทะหมดแล้วนะ เจอแล้วเห็ดหนึ่งกลุ่ม หนึ่งกลุ่มน้อยๆ วันนี้เล็กมาป่ากับลุงนะคะ มาป่ากับลุง ลุงมาเป็นเพื่อนค่ะ ดอกนี้เหมือนขึ้นรานะจ๊ะ ขึ้นราไม่เอา นี่หนึ่งกลุ่มจ้ะทุกคน ว้าว สวยมากเลย โอ้ เห็ดได้น้ำแล้วสวยมากเลยทุกคน สวยสุดๆเลย อันนี้นี่ต้องเก็บไว้ก่อนนะ อันนี้เดี๋ยวคือเก็บไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวได้เก็บดอกที่พอเก็บได้นะคะ นี่ แดดส่องอีกแล้ว แดดส่อง แดดส่อง เล็กเก็บเฉพาะดอกที่พอเก็บได้ก่อนเนาะ สวยมากเลยทุกคนจ๋า เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดู นี่ นี่สวยมาก เพราะว่าแดดมันส่องมันก็เลยไม่สวย เดี๋ยวเล็กเก็บอย่างนี้ดีกว่านะคะ เพราะว่าแดดมันส่องมาอีกด้านหนึ่ง อุ๊ย ขาดเลย นี่ทุกคน สวยงามมาก สวยงามมากเลย เห็ดเกิดเป็นกอๆนะคะ เขาได้น้ำแล้วเขาก็แบบ โตเลยอะ สวยมาก ดูดิ เยอะเลย เพราะว่าบางทีเนี่ยดอกเขา เกิดโตไม่เท่ากันนะคะเล็กก็ต้องเก็บแบบทีละดอกเนาะเพราะว่า ดอกเล็กๆก็เก็บไว้ก่อนค่ะเดี๋ยวมาเก็บใหม่วันหลัง เหมือนดอกไม้เลย อันนี้เหมือนจะเน่าเก็บไปเลยดีกว่า นี่เห็นไหม ได้เยอะเลยค่ะทุกคน Vad sa du kring? อ๋อ Tack Klingen เจอเห็ดโอ้คอมโมหกด้วย จำได้ด้วย นี่ไงอีกหนึ่งกลุ่ม Tack Klingen ขอบคุณค่ะ ลุง เจอเห็ดให้เรา อ๋อ Tack Kling อ๋อ tack วันนี้ลุงช่วยหาเห็ด <laughs> วันนี้ลุงช่วยหาเห็ด สวยอะ ลุงบอกว่าระวังเหยียบตรงนี้ก็มี นี่ไง ไม่เหยียบค่ะลุงมองเห็น ขาสวยมากเลย ดอกเล็กก็เก็บไว้ก่อนนะ เพราะว่าเราคิดว่าเราจะต้องมาป่านี้อีกรอบหนึ่ง อันนี้มันเกิดอยู่กับรูเลยอะทุกคน ว้าว ใหญ่มาก ต้องแงะออกมาเลยนะเนี่ย เพราะว่า โอ้โห ดูดิ เก็บไม่ได้เลยอะ เก็บไม่ได้เลยทุกคน เขาอยู่ในรู ไม่เป็นไร ตรงนี้เริ่มเหี่ยว เจอผึ้งหวาน ดอกใหญ่มาก ว้าย สองดอกเลยอะ จะรอดไหมเนี่ย ผึ้งหวานดอกนี้จะรอดไหมเนี่ย เอาขาไปทอดดีกว่าไหม เอาขาไปทอดดีกว่าไหมทุกคน เขาใหญ่มากเลย ขาน่าจะใช้ได้นะ นี่อีกดอกหนึ่งทุกคน โอ้ยตาย ผึ้งหวาน ขาน่าจะใช้ได้ ได้กินเห็ดทอดอีกแล้วเรา ถ้าเกิดว่าเจาะหนอนเจาะแล้วเขายังแข็งอยู่ก็ยังใช้ได้นะคะ กลิงยฮิตตะคันยูวัน ทอดได้ไหมอะ ทอดได้เนี่ย เขาแก่แล้วนะคะ เอาไปทอด เหมือนตัวกระรอกเขามาเจาะ หรือไม่ก็นกมาจิก ดอกนี้นี่ ดอกนี้ไม่ไหวแล้ว คันยูวัน darling อ๋อ ไม่ใช่คันยูวันทุกคนมันเป็นบรุนโซบนะคะ บรุนโซบนี่ก็อร่อย แกงอร่อย ทุกคนเล็กเจอเห็ดผึ้งขาลาย สวยมากเลย ว้าว สวยมาก ผึ้งขาลายแบบขาชนิดขาไม่ดำนะคะ ที่ชื่อว่าอัตโซบนะคะ อัตโซบ สวยมากเลย ว้าว ผึ้งหวานหนึ่งดอกตรงนี้ อุ้ย ขายาวมากเลยอะ่ะ <laughs> มาแอบเกิดตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ลุงปล่อยให้เล็ก มาเดินคนเดียวนะ ลุงนั่งรอในรถบอกว่าไม่ไหวขอพัก <laughs> สงสัยได้กินเห็ดทอดนะคะวันนี้ สวยมากเลย เห็ดผึ้งขาลาย อัดศพ สวยมาก สวยสวย ผึ้งหวานออกแล้วอะทุกคน ผึ้งหวานออกแล้ว โอ้ย ขานิ่มอ่ะ ทำไมขานิ่มอ่ะ ขานิ่ม ขานิ่ม <sighs> ทำไมขานิ่มแบบนี้ หวังว่าเขาจะฝ่อ วาย ไม่ใช่เลย หนอนเจาะ เป็นยังไงบ้างดอกนี้ ดอกนี้นี่เหมือนเขาแก่แล้วนะคะ แต่ขาสวยมาก นะคะทุกคนเหมือนเขาจะแตก เฮ้ย แต่สวยมาก หมายถึงว่าไม่น่าโดนหนอนเจาะ อ้าว ไม่เหลือทุกคน โดนซะงั้น โดนนิดเดียวทอดได้เนี่ย เพิ่งเจาะ นี่ได้หนึ่งดอกแห่ นี่ โอ้โห โอ้โห ขาหวังว่าจะไม่โดนหนอนเจาะทุกคน ฮึบ ติดอะไรเอ่ย ติดอะไรเอ่ย โอ้โห โอ้โห ขายาวมาก โอ้โห สุดยอดเลย สุดยอด สุดยอด เดี๋ยวนะคะ นี่ เต็มกล้องเลย เต็มจอเลยทุกคน เต็มจอ เต็มจอ <laughs> ตายแล้ว เห็ดผึ้งหวานแรกของปี ไม่คิดว่าจะได้เจอเห็ดผึ้งหวานนะ เพราะไม่รู้ว่าเขาออกแล้วนะคะ ตัดยากนิดนึง ดอกใหญ่มาก เต็มจอเลยอะ สวยมาก ไม่เดินแบบอยู่ข้างทางอะ แต่ก็ไม่ได้ติดทางนะคะ แต่มองเห็นพอดี โอ้โห ดีใจ เห็ดผึ้งหวานออกแล้วทุกคนดู สวยมาก สวยมากเลย ยุง ขอตัดขาไปเลยนะคะ ตะกร้านี้เริ่มหนักแล้วล่ะ ดีใจจัง เห็ดผึ้งหวานงามๆ งามมากเลยดอกนี้ นี่ สุดยอด นี่อีกหนึ่งดอก ดอกเล็กค่ะ ดอกเล็ก เห็ดผึ้งหวานนะคะ เอ้ย ลื่นจัง ไม่ ติดอะไรไม่รู้ทุกคน สงสัยจะต้อง ขาดเลยอะ อ๋อ เห็ดผึ้งขาลาย เห็ดผึ้งขาลายค่ะ ไม่ใช่ผึ้งหวาน ผึ้งขาลาย เห็ดนางงามพี่หมวงมาอยู่ป่านี้ ยุง ยุงจ๋า ที่เห็ดเขาเกิดไม่พร้อมกันนะคะ เห็ดเหลือง ว้าว นู่นอีกไง ว้าว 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 สวยงาม อ้าว นี่อีกหนึ่งดอก บางทีเขาอยู่ใต้มอสแล้วก็โต นี่ นี่อีกค่ะ เห็นไหม นี่ ว้าว มีคนมาเก็บ มีรอยคนมาเก็บเยอะเลย เนี่ย เหมือนเขามาเก็บก่อนหน้านี้นานแล้วนะคะ แล้วเห็ดเขาเริ่มโตอีก นี่อีกหนึ่งดอก อ้าว ทำไมยุงมันบินมาใส่หูแบบนี้ เล็กไม่ได้ตัดขานะ เก็บก่อน ยุงเยอะ นี่อีก สามดอก หมกอยู่กับหญ้ามอส แตกเลย ยุง โอ้โห เห็ดเหลือง
Det var mygg här. Det är svamp.
เห็ดเหลืองทุกคนเห็ดเหลืองนี่ หลังฝนตก ว้าว หลังฝนตกทุกคน ว้าวดีใจ ขอบคุณลุงมากที่พามาที่นี่ เพราะว่า ตอนแรกลุงบอกว่าจะไม่พามานะ เพราะว่า ลุงต้องทำงานตอน อุ้ยหักเลย ตอน3 ทุ่มนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาเกือบเกือบ5 โมงเย็นละ เย่ เห็ดได้ฝนจ้า เห็ดได้ฝนนี่เห็นไหม ตรงนี้เล็กอยู่เนาะ อ้าว นี่อีกหนึ่งกลุ่ม ยุงเริ่มมา นี่ทุกคนเห็ด คือเห็ดเหลือง เห็ดเหลืองสวีเดน ว้าว สวยงาม แต่มันแห้งเห็นไหม แล้วเนี่ยเหมือนเขาได้น้ำ เหมือนเขาได้น้ำแล้วเขากำลังจะเกิดอีก แล้วเห็ดช่วงนี้นะ เขามีความกรอบมาก กรอบสุดๆ ดอกเล็กเก็บไว้ก่อนดีกว่า โอเค นี่ไง คือเห็ดปีนี้เยอะจริงๆทุกคน เก็บสนุกอะ่ะ โอ้ย แทบจะทุกป่าสวีเดนเลยนะเขตทางอื่นก็มีเยอะเหมือนกันนะ ที่ไม่ใช่ป่าสวีเดนอะคิดว่านะ มันตรงนี้เล็กยืนลำบากขอเก็บแบบนี้นะคะ นี่ โอเค เขาจะขึ้นใหม่เนาะทุกคนเนาะหวังว่าเขาจะแบบ เกิดขึ้นมาอีกรอบหนึ่งอะยุง เห็ด อุ้ย โอ้เนาะ เห็ดเน่าหมดเลยทุกคน เน่าหมดเลย เห็ดดิน เจอเห็ดดินสวยงามมากเลยอ้าวนี่แล้วก็เล็กเก็บเห็ดน้ำหมากได้อยู่สี่ดอกงามๆสี่ดอกงามมากเอาเห็ดดินก้อนนี้ เกือบตัดถูกแมลง ทุกคนจ๋า เล็กเข้ามาในป่าแล้วมันเงียบค่ะ ก็ยังไม่อยากพูดอะไรเนาะ อันนี้เหมือนมันหัก ดอกหัก ดูขาเห็ด เมื่อกี้เล็ก <laughs> ตลกตัวเองมากเลยค่ะ เก็บเห็ดไปได้หลายดอกแล้วนะคะ แต่ไม่ได้กดถ่าย เป็นประจำนะคะ เป็นประจำ เป็นประจำเลย เห็ดป่านี้ก็เป็นเห็ดที่เล็กเคยเก็บนะคะ ป่าขับรถไปประมาณ 5 นาที อาจจะมากกว่า 5 นาทีนิดหน่อย คือปีที่แล้วอ่ะเล็กได้เก็บเห็ดผึ้งหวานป่านี้ตรงนี้เลยนะคะ เยอะมาก แต่ว่าเมื่อกี้อ่ะ เห็ดผึ้งหวานที่เล็กเจอเขาเน่าแล้วอ่ะ ว้าว ว้าว เล็กไม่แน่ใจว่าทำไมเขาแบบเป็นขุยๆ เนี่ย เหมือนตัวอะไรมาเจาะมากัดหรือเปล่า แล้วก็กรอบ เห็ดกรอบมาก โอ้ เสียดาย เก็บไว้ก่อนดีกว่า คือเล็กยังไม่ได้สวัสดีทักทายทุกคนเลยนะคะ แต่ว่า อยากจะมาเก็บก่อน เพราะว่า <laughs> พอเดินเข้ามาแล้วแบบมันเจอเลยอะ เดินมาแล้วเจอเลยทุกคน ก็เลยจัดเลย ตอนนี้เป็นเวลา9 โมงกว่าๆไม่ค่อยได้ออกป่าเช้าแบบนี้มานานแล้วนะคะ คือช่วงนี้ฝนเขาเพิ่งเริ่มเพิ่งตกไปนะคะเพิ่งตกไปแล้วแบบ เหมือนเห็ดเขาเริ่มแบบเริ่มเกิด เห็ดที่เขาเกิดก่อนหน้านี้แล้วเขา ไม่ได้น้ำอะเขาก็แห้งนะคะ แล้วก็ถูกฝนแล้วเขาก็เน่าไป แล้วเห็ดอันนี้เป็นเห็ดที่เพิ่งเกิดนะคะ แต่ก็ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะ ไม่คิดว่าจะเจอเห็ด มันปูตรงนี้ เห็ดมันปูตรงนี้ไม่คิดว่าจะเจอทุกคน มันปู ไม่เคยเจอตรงนี้มาก่อน บางทีเขาก็ไม่ได้ขึ้นทุกปีไงคะบางทีหรือไม่ก็แบบ มีคนมาเก็บไปก่อนหน้านี้แล้ว แล้วเราไม่เคยได้เจอเขาอะค่ะ บางทีบังเอิญปีนี้เรามาเจอประมาณนี้ อาจเป็นไปได้ เขาได้ ร่มเงาของสนนะคะ เขาก็ไม่โดนแดดมากนะคะ ก็ยังสวยงามอยู่ เดี๋ยวไปปัดทำความสะอาดอีกที ว้ายหักเลย กรอบมากเลยค่ะดอกเขาอะ นี่ ว้าว อันนี้เห็ดอะไรวะ เห็ดไข่ทุกคนทำไมมันใหญ่อย่างนี้ เห็ดไข่ใหญ่มาก เดี๋ยวเล็กลองตัดดูว่าเน่าหรือเปล่า ส่วนใหญ่จะไม่เหลือนะ เห็ดไข่นี่หนอนจะเจาะนะคะ ว้าว ไม่หนอนเลย ไม่หนอนเลย แต่ว่ามี น้องทากเต็มเลยนะ ตัวเล็กๆกิน นี่ไง นี่ไง เขาอยู่ใต้มอส เขาอยู่ใต้มอสทุกคน เขาโชคดีที่เขาอยู่ใต้มอสทุกคน นี่ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เข้ามาใกล้นิดนึงไกลไปหน่อย ดอกเขาเล็ก แบบหมวกเหมือนเขาเกิดนานแล้ว แล้วเขาก็อยู่ใต้มอสเขาก็ไม่แห้งค่ะ เขาไม่แห้งเพราะเขาโดนน้ำเขาก็สามารถโตขึ้นมาได้อีกนิดนึง อันนี้นี่ไม่รอดแล้วนะ นี่อีกนิดนึงค่ะ อีกนิดนึง เนี่ยมันเหมือนเห็ดเขาเกิดก่อนหน้านี้นานแล้ว แล้วเขา เกือบแห้งนะคะเขาอยู่ใต้มอส ฝนตกมาเขาก็ได้น้ำนิดนึงขานี่ชุ่มมาก แต่หมวกดอกนี่แบบเริ่มแบบไม่ค่อยสวย เห็ดป่านี้ค่อนข้างสกปรกนะคะ เล็กย้ายป่าแล้วนะ เล็กย้ายป่าแล้ว ป่านั้นไม่มีเห็ดเลยทุกคน เล็กย้ายมาป่านี้ ก็เห็ดก็ไม่มีเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่ากระจัดกระจาย นี่ไงอยู่ในรูอีกหนึ่งดอก ยุงเยอะมากค่ะป่านี้ แล้วเล็กก็ใส่ ตะข่ายกันยุงแล้วนะคะตอนนี้ อุ้ยดอกนี้สวย ทุกคนจ๋าเจอผึ้งขาลายหนึ่งดอก <laughs> ยุงเยอะมากค่ะป่านี้ทุกคน เยอะมากๆเลยยุง ว้าว น้องสวยมากเลย โดนเจาะนิดหน่อยนะคะ